สบายดีและก็สวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่พี่ทุกทุกท่านครับ คลิปนี้ก็ต่อจากคลิปที่แล้วครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในจังหวัดเลยคือเก่าครับ อ่าผมสีพาไปเที่ยวต่อครับ ไปนั่นครับไปไหว้ ไปไหว้พระธาตุศรีสองรักครับผมอยู่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยครับผม พระธาตุศรีสองรักนี่ครับเป็นพระธาตุศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยนะครับ ถ้าหากว่าพี่ๆท่านใดผ่านมาก็อย่าลืมมาสักการะบูชาเด้อครับเด้อเพราะว่าเป็นพระธาตุศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดเลยเลยนะครับ อ่ารถแต่ละคันที่แล่นผ่าน อ่า อ่าหน้าพระธาตุนี่ครับจะต้องบีบแตรบอกเพิ่นทุกคันเลยครับ ซึ่งแสดงถึงการบอกกล่าวเพิ่นครับ อ่าคนที่ใส่ชุดแดงเพิ่นบ่ให้ขึ้นไปไหว้เด้อครับ กางเกงแดงเสื้อแดงบ่ให้ขึ้นไปเลยครับ ห้ามเด็ดขาดเลยครับ ผมสิเล่าประวัติคร่าวๆให้ฟังเด้อครับเด้อเกี่ยวกับประวัติของเพิ่นครับ พระธาตุศรีสองรักสร้างขึ้นเมื่อปีพศสองพันหนึ่งร้อยสาม ถึงปีสองพันหนึ่งร้อยหกครับ ตอนนี้ก็มีอายุได้สี่ร้อยกว่าปีแล้วครับ พระธาตุศรีสองรักนี่ครับสร้างขึ้นมา เพื่อเป็น องค์สักขีพยาน ในการประกาศพระราชมัยตรีของพระเจ้าไชยเศรษฐาธิราช ซึ่งตอนนั้นเพิ่นเป็นกษัตริย์ของล้านช้างครับผมหรือว่าเป็นกษัตริย์ของประเทศลาวครับผม กับสมเด็จ พระมหาจักรพรรดิ ซึ่งตอนนั้นเป็นกษัตริย์ของกรุงศรีอยุธยาครับ อ่าบัดนี้ตอนที่เพิ่นสร้างครับเพิ่นก็ได้ ป่าวประกาศให้ชาวบ้านครับผมเอาแก้วแหวนเงินทองของที่มีค่านะครับมาทำบุญ เพื่อไปบรรจุไว้ในพระธาตุนั่นครับ และบัดนี้มีชายหญิงคู่หนึ่งครับผม น่าสิเป็นผัวเมียกันนะครับ อ่า เพิ่นก็อยากมาเฮ็ดบุญนำเพิ่นแต่บ่มีเงินมีทองครับ เพิ่นก็เลยอุทิศตัวเองครับ ถวายเป็นพระพุทธบูชา โดยการ อ่า เข้าไปอยู่ในพระธาตุนั่นครับ แล้วก็ให้ช่างที่เฮ็ดพระธาตุนะครับ ก่ออิฐปิดไว้ครับผม อ่า จนเพิ่นเสียชีวิตไปครับ ดวงวิญญาณเพิ่นก็เลยสิงสถิตอยู่ในพระธาตุศรีสองรักแห่งนี้ครับ แล้วก็มีเรื่องเล่าอีกเรื่องหนึ่งครับ เพิ่นบอกว่า อ่า มีชายหญิงคู่หนึ่งเป็นแฟนกันนะครับ ฮักกันแล้วโดนผู้ใหญ่กีดกันครับผม ก็เลยพากันหนีครับผม หนีแล้วก็มาลี้อยู่ใน อ่า พระธาตุนี่ครับ พระธาตุศรีสองรักนี่ครับ ตอนนั้นน่ะ พระธาตุศรีสองรักก็ยังสร้างบ่แล้วครับ บัดนี้ต่อมาบัดนี้ช่างที่มาเฮ็ดก็เลยบ่ฮู้ว่ามีคนอยู่ด้านในก็เลยก่ออิฐ ก่อปูนปิดไว้เลยครับ อ่า หลังจากนั้นมาก็เฮ็ดให้สองคนนะครับ เสียชีวิตอยู่ในนี้ครับ อันนี้ จากนั้นมาชาวบ้านก็เลยตั้งชื่อว่าพระธาตุศรีสองรักเพื่อเป็นอนุสรณ์และเป็นสัญลักษณ์ของความรักของเขาทั้งสองที่มั่นคงต่อกันครับ แต่จั่งใดก็ตามเนาะครับ อ่า เรื่องเล่ามาทั้งเบิด มันสิเป็นเรื่องจริงหรือบ่จริงเราก็บ่รู้นำครับเนาะครับเนาะ แต่ที่รู้ก็คือพระธาตุศรีสองรักนี่ครับ คือเป็นพระธาตุที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดเลยครับผม เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และชาวบ้านให้ความเคารพและศรัทธามากๆครับ ถ้าหากว่าพี่ๆท่านใดผ่านไปผ่านมากะ อ่า ลองมากราบไหว้เพิ่นเบิ่งเด้อครับเด้อเวลาเรามาไหว้พระธาตุศรีสองรักนี่ครับ เราต้องถือธูปเทียนครับ แล้วก็ย่างเด้อครับ ย่างวนซ้ายสามรอบครับ เฮ็ดคือกันกับเราเวียนเทียนนี่ครับ ย่างครบสามรอบแล้วจั่งค่อยเอาธูปเทียนไปวางครับผม ฐานตรงนี้อะ เพิ่นสิบ่ให้ผู้หญิงขึ้นไปครับผม เพิ่นสิให้แต่ผู้ชายขึ้นไปปิดทองปิดหยังครับผม อันนี้ก็คือกระจกเลยครับ เพิ่นเอากระจกมากั้นไว้ครับ ด้านในก็สิมีองค์พระครับผม แล้วก็มีงาช้างครับ อันนี้ผมถ่ายด้านในครับผม คลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงส่ำนี้ครับ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านทุกๆกำลังใจครับ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของผมแต่ต้นจนจบครับ พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ผมสิพาไปเที่ยวไสต้องติดตามในคลิปต่อไปเด้อครับ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ ขอบคุณครับ